พระคาถามงกุฎพระพุทธเจ้า เป็นบทสวดเก่าแก่ของหลวงปู่เอี่ยม สุวัณณสโร แห่งวัดหนังราชวรวิหาร ซึ่งเป็นพระอาจารย์ที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 ทรงให้ความเคารพอย่างสูงยิ่ง พระคาถามงกุฎพระพุทธเจ้า เป็นบทสวดที่มีความศักดิ์สิทธิ์ครอบจักรวาล มีพุทธคุณในด้านเมตตา บันดาลความสำเร็จ และป้องกันภยันอันตรายต่างๆ จากสิ่งชั่วร้าย เนื้อความแห่งพระคาถาและความหมายมีดังนี้ ให้ท่านตั้งนะโมสามจบ รำลึกถึงคุณบิดามารดา ครูบาอาจารย์ แล้วว่าพระคาถาสามจบ เก้าจบ หรือสวดภาวนาพระคาถาไปเรื่อยๆ จนจิตเป็นสมาธิ ดังนี้ Itipi so visesei Isese buddhanāmei Imenā buddhataṃ so i Iso taṃ buddhapīti i. ข้าพเจ้าขออัญเชิญคุณแห่งพระพุทธเจ้าอันวิเศษ คุณแห่งพระกระแสนิพพานอันประเสริฐ ซึ่งพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ทรงสรรเสริญแล้ว จงเป็นมหาวิภูสิตาภรณ์ ประดับด้วยมงกุฎทิพย์ และเครื่องทรงแห่งพระเจ้ามหาจักรพรรดิ ครอบคลุมข้าพเจ้าตลอดกาลทุกเมื่อเทอญ